มาติดตามความก้าวหน้าความคืบหน้าเหตุระเบิดที่จังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ในช่วงหัวค่ำนะคะเกิดเหตุระเบิดหลายจุดทีเดียวเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลาเกิดขึ้นหลายจุดเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตซึ่งทางด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ระบุนะคะว่าสาเหตุของการก่อเหตุนั้นเนื่องจากเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยในพื้นที่มากขึ้นคนร้ายนั้นหวังแค่สร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ค่ะโดยช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 19:25 น.นะคะเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์แล้วก็ปิดถนนทั่วอำเภอเมืองยะลาค่ะหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดอย่างต่อเนื่องถึง 16 จุดโดยหลังเกิดเหตุค่ะทางด้านพลโทประการชลยุทธแม่ทัพภาคที่ 4 ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นระเบิดก่อกวนลูกเล็กๆซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นคาดว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มีการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงที่มีหมายจับปวิอาญาเป็นระดับปฏิบัติการได้เป็นจำนวนมากเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ก่อเหตุต้องการสร้างสัญลักษณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อกลุ่มด้วยกันเอง ทางด้านพันเอกบรรพต พูลเพียรโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนก็บอกนะคะว่าเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 14 คนส่วนใหญ่จะได้รับบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นขาหลังมือนิ้วมือแล้วก็หูอื้อซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดนั้นก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงกรณีเหตุระเบิดค่ะเป็นการก่อเหตุเพื่อที่จะพยายามสร้างสัญลักษณ์แล้วก็ก่อกวนเพื่อสร้างความวุ่นวายเนื่องจากในช่วงหลังนั้นทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการปรับแผนในลักษณะอ่อนตัวสอดรับกับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาอีกทั้งในช่วงระยะหลังนะคะยังได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีส่งผลให้สถิติของเหตุการณ์นั้นลดลงไปจากช่วงก่อนอย่างมากทีเดียวค่ะ